สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่อีเกียอีกรอบนะครับสวัสดีครับผมก็ได้พาแฟนของผมนะครับมา มาลุยในอีเกียด้วยนะครับหลอกหลอกมาโดนตบให้ตาย อันนี้เซนอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
กดตัว H ได้ไหมมันจะผิวปาก
เห็น
ใช่ เฮ้ยเจอแล้ว
อ่ะ อยู่ไหนอ่ะเหี้ยอุ๊ย
ไฟเปิดแล้ว
แล้วไงต่อ
เออเราก็ต้องอาศัยจังหวะนี้สร้างบ้านยังไงล่ะพี่กำลังเอาน้ำเอาอาหารไปให้แป๊บนึงนะ
หนูมี อ่ะเจอละ
เจอใคร
เดี๋ยวพี่
อ๋อเห็นแล้ว <laughs> ตัวละครมันโคตรโง่เลย
เดี๋ยวจะเติมให้เต็มเลยเฮ้ยหนูคลิกเมาส์ไม่ได้อีกแล้ว
อันนี้คือเราจะสร้างบ้านตรงไหนเดียสร้างต่อจากตรงนี้ไหมที่เขาสร้างกันเนี่ย งั้นเซตตกแต่งภายในไปแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปเอาไม้พาเลทมาต่อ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 ให้เป็นบ้านแล้วกัน
ได้
ถ้าจะวางไม่ให้ของมันล้มมันต้องเอาของจุ่มจุ่มลงไปที่พื้นด้วย
อันนี้คืออะไรราวตากผ้า อ๋อตู้เสื้อผ้า
ใช่ อันนี้คือกำลังทำอะไรตกแต่งภายในเหรอ
ใช่แต่หนูกำลังเรียนรู้อยู่
ตอนนี้นะครับไม้พาเลทมันก็จะวางแบบสเปะสปะหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่า เรา <laughs> ต้องรีบสร้างครับไม่มีเวลามาเล็งไม่มีเวลามาทำให้แผ่นมันเรียงกันสวยๆเหมือนที่ผมเคยทำนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทียี่สิบวิไฟไม่ได้ดับอีกแล้ว
โอ้ อันนี้คือไฟ
ร้อย ใช่อันนี้คือไฟดับ
อย่า
มืดปะถ้ามืดไปหาไฟมาสุ่มๆๆได้นะ เฮ้ยสว่างอยู่บ้านเราอะ บ้านเราข้างหลังใหญ่ชิบหาย
มันใหญ่เกินไปเปล่า
นั่นเลยดิ อ่าติดไฟรอบสี่มุมแล้วครับ เหลือแค่เอาไม้พาเลทนั้นมาวาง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 ให้ทั่วครับทีนี้ก็จะได้บ้านมาหนึ่งหลังว่ะ ยืนทำอะไร
นี่เล็งอยู่ บ้านมันหลังใหญ่ไปเปล่าวะ
อ๋อ ใช่หลังใหญ่มากๆอะแบบแบบ
มา
ไม่น่าอยู่กันสองคนอะ มาช่วยหยิบไม้หน่อยได้ปะ
ได้อยู่ไหนอ๋อ
นี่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 ตามมา เหลืออีกสี่สิบวินาทีไฟก็จะเปิดแล้ว
เออ
ประตูบ้านอยู่นี่นะ
ครับ
เวลาเข้าออกต้องตะแคงตัวเดิน อุ้ยมีเพื่อนมาอีกแล้ว เออมันจะได้อบอุ่นหน่อยบ้านหลังใหญ่เกินไปขอแค่มาช่วยสร้างก็พอเพื่อน
เดี๋ยวหนูจะกลับมานะ
ไปไหน
กลับตู้เย็น
<laughs> เอาพิซซ่าปะ อาหารไอพลังงานมันจะหมดยัง
ใกล้ละ
ได้ได้เดี๋ยวเอาพวกอาหารมาวางบนโต๊ะให้ อันนี้คือเรามีมุมนั่งเล่นมุมนอนแล้วก็อีกมุมหนึ่งมุมอะไรเดีย
กินข้าวนะ
<laughs> เออวะ แต่ก่อนอื่นคือไปหาอาหารกันก่อนไหม
โอ้โหโต๊ะใหญ่เกิน
จะเอาอาหารไว้วางบนนี้ไง
อ๋อ
อาหารที่แบบว่าเราหากันมาได้
ไป แล้วไปแล้ว let's go ว้าวว้าว เออหนูอยากรู้ว่า หนูต้องต่อยตัวไหน
คลิกคลิกธรรมดาเลย แต่ไอ้นี่ไงพิซซ่า
มัน เก็บไง
ตัว F คือพี่ก็ไม่รู้ว่าอาหารมันมันอยู่ตรงไหนด้วย
จริงเหรอ
ใช่ คือเราต้องเดินหากันไปแบบไม่มีจุดจุดหมายอะ <laughs> จนกว่าเจอพวกตามศูนย์อาหารอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดเจอก็ต้อง mark เอาไว้ เราได้มาเก็บ
มาร์กได้ใช่ปะอุ้ยหนูมีโต๊ะที่อยากเอาไปแต่งบ้าน ไหนครับพี่อยู่ไหนอะ พี่อยู่ไหน
นี่ไงเดินมาเห็นยัง
ไม่เห็น
ในซอยอะข้างหน้าเซ็นอะ
นี่เหรออ๋อ
เอ้ย นี่เจอไอติมละ อันนี้ของดีเลยนะ เก็บไป
ไหน
ไอติมนะ อุ้ย อุ้ย
ไหน
นี่ไอติมแล้วลม เก็บเก็บเก็บ วาง
ไหน
วางวางวาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เออ
ดีในเช้าพอดี
เฮ้ยทำไมเราถึงเอาโต๊ะแบบบาร์แบบนี้ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ มันบางอย่างมันก็ยกไม่ได้ ฝั่งนี้ก็อาหารทำไมเราเดินไปไกลกันจังเลยวะ
จริงเหรอ
<laughs> ติดกับบ้านเราเลยเนี่ย ฮอทดอกพิซซ่าเต็มเลย
จริงเหรอเราอาจจะหลงทิศก็ได้แล้วเราจะไปสู้กับเขาได้ปะ
สู้ใครอะ
อ่าตัวนั้นไง
พวกพนักงานน่ะเหรอ
ใช่
สู้ได้ แต่ว่ามันมันมันตายไม่ได้นะ
อ๋อโอเค
ใช่ มันไม่ตาย อย่าละไฟดับ
อุ้ย อุ้ย
อืม
อุ้ย
คืนที่หก ถ้าคืนที่สิบมันจะเป็นคืนแดงเว้ย
คุณ
มันจะทุกอย่างมันจะเป็น สีแดงหมดฟ้าจะสีแดงแล้วพวกพนักงานมันจะโหดขึ้น
โอ้ยจริงเหรอ
ตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรอะเพราะมันเป็นคืนแรกๆอยู่อะ
ไม่มีอะไรคืออะไร
อืม พนักงานมันมันมันยังน้อยอะ
อ๋อคือถ้าพนักงานเยอะมันจะมาบุกบ้านเราปะ
ใช่ คือมันจะมาอยู่รอบบ้าน คือ คือออกจากบ้านก็โดนลุมตีอย่างเดียวแหละ อันนี้คือมันเพิ่งคืนที่หกอะมันเลยน้อยมาก
Uh.
เดี๋ยวพี่ไปเอาบันไดมาทำชั้นสองให้แล้วกัน
ได้ครับคุณพี่ เราต้องมีห้องคอมด้วยไหมห้อง gaming ของเราอะ
ได้ ถ้าขยัน
ชั้นสองไหม
ได้ จัดไป
เฮ้ยเราต้องทำไหม หนูโคตรขยันอะ
<laughs> ได้เลย งั้นเอาไปชั้นสองนะห้องคอมอะ
เดี๋ยวหนูจะมีโต๊ะพูลชั้นสองเราจะเป็นแบบ ห้องเกมอะ
แบบห้องเล่นอย่างเดียวเลยใช่ป่ะชั้นสอง
เออใช่ใช่ อีกกี่นาทีเหรอหนูจะตายไหมนี่
อีกหนึ่งนาทีสี่วิ อยากพิมพ์บอกให้เขามาช่วยขนไม้มากเลย <laughs> เขาไปขนแต่อะไรมาไม่รู้บันไดแล้วก็อะไรก็ไม่รู้
A few minutes later.
ข้างบนสว่างไม่พอว่ะ เดี๋ยวไปเอาไฟมาประดับข้างบนเดี๋ยวา Excuse me อยู่แถวไหนวะ นี่ไงแม่งมาแล้ว
ไหนไหนขอดูหน้าพนักงานหน่อย
ออกไปดิ
อุ้ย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 โดนอะไรแผลอยู่นะ เดี๋ยวกินยังไง
ไหนขอดูหน้าพนักงานหน่อย
ชี้ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเขาไม่เห็นหนูเหรอ
หมายถึงพนักงานเหรอ
เออ
ใช่ใช่มันติดปะเอ้าไปตบมันเหรอ
ใช่
รอรอก่อนก็ได้เอ้ยมันมาหาพี่แล้วไปเลยไปเลยไปเอาไม้เลย โอเค
อ๊บอือหือไปเถอะ
กูจะเอาไฟยังไงกูก็จะเอาไฟมึงเข้ามาดิ
อืม
จะมากันทำไม <laughs> มันยืนนิ่งมาแล้วมันโดนตบจนมันเอ๋อไปเลยอะ
จริง
โอ้ข้างนอกบ้านเต็มเลยอะ
โอ้ยหล่น
คือมันยัดรูอยู่เว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแทรกเข้ามาได้เหรอ อุ้ยมันเข้ามาเซน
แล้วทำไงอ่ะ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาข้างบนก่อน อ๋อไม่นะอย่าอย่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยหนูจะล่อมันลงไปเอง
เออเออเออสวยสวยเดี๋ยวพี่ทำตัวบ้านใหม่ก่อนเซนเซนเซนเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมัน มันดูฟังค่ะหนูจุ๊กสายจุ๊ก
เข้ามาเข้ามา เข้ามา เออ โอ้ประตูบ้านกว้างไป
Uh.
ใครเอาทีวีเข้ามาเหรอหนูเอาออกมาไว้ข้างหน้าละ <laughs> เพื่อนเหรอ
ทีวีอะไรอะ
ทีวีเพื่อนเหรอไม่รู้อ่ะเนี่ย
น่าจะทีวีเพื่อนปะคือเพื่อนจะหาของมาวางวางวางไว้ให้อะ
เพื่อน อ๋อ อยากได้จอโค้งอ่ะเพื่อน มันไปเอาทีวีจอโค้งให้หน่อยได้ไหมเพื่อนกำลังจะต่อไป
เพื่อนทำอะไรวะน่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วบันไดอย่างไหนมาทำอ่ะ
บ้านพี่ป่ะ
<laughs> เดี๋ยวดึงอ๋อเปล่าเปล่าใจหายหมดคิดว่าดึงบันไดบ้านไปทำ ไฟดับแล้วนะ
โอ้ยจริงเหรอแตก
หนึ่งเรียบร้อย
แตกกูแตก
เส้นไปเอาอะไรมาเหรอรูบิก
อืม
<laughs> ที่ที่ออกไปเอามาตั้งนานคือคือรูบิกเหรอ
ไม่หนูจะไปหาของแหละแต่มันเจอพอดี
อ๋อ อันนี้คือชั้นแรกเราเสร็จแล้วใช่ปะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพราะมันไม่มีอะไรใส่ให้เราได้แล้วอะ พี่มาแก้ให้หน่อยดิ
อะไรอะ
<laughs>
<laughs> ยกทั้งโต๊ะเลยเหรอ
หิว หิวจัด
A few minutes later.
พอบันไดมาทำเป็นรั้วแล้วดูดีขึ้นเยอะเลยเนี่ยดีกว่าเอาไม้พาเหล็กโง่ๆเนี่ยมาตั้งอะ
อุ้ย
ใครใครตั้งไว้
หนูหนูกำลังจะขน
<laughs> เอาเราโทษโทษ เราใกล้ได้เจอคืนแดงแล้วเนี่ยตอนนี้คือวันที่เก้าแล้วเดี๋ยว
จริงเหรอ
ไฟดับคืนนี้ก็จะเป็นวันที่สิบแล้วก็จะเป็นคืนที่สิบ
เพื่อนเอาประตูมาวางเหรอพี่
ใช่ <laughs> เพื่อนเขาจะเป็นแบบตกแต่งเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารัก
อืมเยี่ยม
จะไม่กล้ายุ่งกับบ้านมาก ดีนะแบบเนี้ย
จริงจริงจริง
เจ๊อยู่หน้าบ้าน เจ๊ตัวเล็กตัวเล็กแบบ ตัวโอ้โหตีไม่ได้อีกพลังงานเหลือยี่สิบหกเกือบแล้ว ดีนะไม่ไม่หันมาซัดในบ้านผู้นายพอจะมีอาหารไหม คือ ฉันหิวมากเลยเนี่ย อู้อาหารเพียบเลยขอกินหน่อยนะขอบคุณครับ อุ้ยบ้านเขาแบบเป็นสองชั้นแบบบังเกอร์แบบเทว่ะคิ้วบ้านเราสองคนนี่สวยสุดในเซิร์ฟแล้วเนี่ยเปล่าเลยบ้านของพวกเขาคือแบบยังเอา อีกสี่นาทีสามสิบวิเราเจอกับคืนแดง
ยากใช่ไหม
มันก็เป็นเหมือนคืนปกติทั่วไปแหละแต่แค่มันจะเป็นสีอมแดงๆแล้วพนักงานก็จะตีเราแรงขึ้นอะปกติตีรถทีละสิบมันก็อาจจะเป็นแบบเกือบยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยชั้นสองคือต้องการอะไรบ้างเดี๋ยวไปเอามาให้
โต๊ะคอมกับคอมพิวเตอร์ครับ
ชิบหายละสามสองหนึ่งไฟดับ
ชิบหายแล้ว
เรียบร้อยเนี่ยแหละบัตรไนท์ คืนสี่เลือดเนี่ยไงล่ะ
มัน
แต่ว่าพนักงานมันคงไม่เยอะหรอก แต่อย่าโดนตีก็ดีที่สุด เพื่อนทำอะไรอ่ะ
มันจะไปสร้างบ้านมันเปล่า
อ๋อแล้วคือใช้พื้นที่บ้านเราในการผ่านเนี่ยนะ <laughs> What the fuck อ๋อโอ้ยไม่ตีโคตรแรงลบทียี่สิบ อืมคือตีแรงชิบหาย ปิดทำไมเนี่ยเพื่อนโหไอหมอนี่เข้ามาคือแม่งทำระบบรวนหมด ขอหน่อยเถอะมึงอะ ขอที่ ทำอุ้ยทำไมตีไม่ได้วะ เฮ้ยตัวมันใหญ่ไปเหรอ มึงมาสร้างบ้านติดกับบ้านกูโดยผ่านบ้านกูด้วยนะ โอ้โห สุดจัดเวลาจะเดินเข้าออกบ้านมันก็คือต้องเดินเข้าประตูบ้านกูเนี่ยนะ เพื่อนอย่าเพิ่งมารื้อบ้านนะเราขอรีวิวก่อนเพื่อน บ้านหลังนี้มันใกล้จะเป็นของเธอละอุ้ยไปเอาที่นอนขึ้นมาแล้วคือคือจะนอนแล้ว <laughs> ตอนนี้นะครับบ้านของเราก็เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งใช้เวลาสร้างประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่หน้าประตูให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างจากมุมนี้ครับมองขึ้นไปก็จะเจอชั้นสองสวยๆแบบนี้เลยนะ ใจเย็นพี่อ้วนเอ่อข้างหน้านะครับเข้ามาก็จะเจอกับห้องนอนแบบนี้อ่าคือใครใครมันย้ายเตียงวะเนี่ย <laughs> ระหว่างที่ผม skip คลิปให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคือของมันแบบไม่ได้วางอยู่แบบนี้ด้วยตอนนี้คือของแม่งวางสเปซสปาชิบหาย <laughs> ตอนแรกตอนแรกเตียงอยู่ตรงนี้เออมันอยู่ประมาณตรงนี้ <laughs> แล้วมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมกินข้าวนะครับก็ลืมเอาอาหารมาวางตรงนี้นะครับแล้วก็มุมดูทีวีของชั้นล่างนะครับมีอาหารอยู่ข้างหน้านะอันนี้เป็นมุมครัวนะครับแต่ละจุดคือแฟนผมเขาเป็นคนทำเป็นคนจัดหานะครับเป็นอะไรที่สวยมากข้างบนนะครับขึ้นมาก็จะเจอกับชั้นสองนะครับคือเขาทำทั้งหมดเลยเว้ย <laughs> คือผมทำแค่เอาไม้พาเลทเนี่ยมาล้อมรอบรั้วนะครับแล้วก็ปูชั้นสองแค่นี้เลยที่เหลือคือเขาทำเขาตกแต่งหมดเลยนะครับตรงนี้ก็มุมดู Netflix นะครับมีโซฟาแล้วก็มีจอ ส่วนตรงนี้ก็รำคาญเสียงท้องร้องแป๊บนึงนะ <laughs> ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะพูลอ่าแล้วก็จะมีพูลให้เล่นนะครับมีตุ๊กตาเพนกวินด้วยแล้วก็เป็นโต๊ะคอมนะครับวางอยู่สองเครื่องสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็กดไลค์คนหนึ่งไลค์เพื่อความพยายามของพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาเจอกันใหม่นะครับถ้าเกิดยอดไลค์มันเยอะนะโอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ